สวัสดีค่ะ 안녕하세요 สวัสดีจากเกาหลีใต้ค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในกิจกรรมการศึกษาดูงาน จากกิจกรรมเปิดโลกไอทีพลิกสู่ชีวิตที่ดีกว่าครั้งที่ สอง Gear Up to สี่ จี โดย ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครอบครัวข่าว สาม ร่วมกับสำนักงาน กสทช ais dtac Samsung และ True Move H นะคะ และที่เรากำลังอยู่ที่นี่ก็คือ Samsung d'light ใจกลางกรุงโซลค่ะ
นอกจากเราจะได้มาดูเทคโนโลยีของ Samsung อันเป็นบริษัทที่สำคัญในยุทธศาสตร์การส่งออกเทคโนโลยีของเกาหลีกันที่นี่แล้ว เรายังได้เรียนรู้ประวัติและยุทธศาสตร์การพัฒนาของ Samsung ที่น่าสนใจมากค่ะ Samsung ไม่ได้ผลิตแค่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นนะคะ แต่ที่เกาหลี Samsung ยังมีห้าง โรงแรม รถยนต์และอื่นๆกว่า เจ็ดสิบ ธุรกิจค่ะ Samsung เริ่มต้นจากธุรกิจโรงงานน้ำตาลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ก่อนที่จะก่อตั้ง Samsung Electronics ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า แต่ด้วยความที่เป็นแบรนด์เกาหลีก็ยังไม่ได้รับการยอมรับนักค่ะ พอถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม จึงเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของ Samsung เมื่อประธานบริษัทลีกุนฮี มีเป้าหมายต้องการให้ Samsung เป็นบริษัทระดับโลก จึงใช้แนวคิดเปลี่ยนทุกอย่างยกเว้นครอบครัวของคุณ และเข้มงวดกับคุณภาพของสินค้า ในเวลาไม่ถึง สิบ ปีค่ะ แบรนด์ Samsung ติดอันดับมูลค่าแบรนด์สูงที่สุดเป็นอันดับ ยี่สิบห้า ของโลกในปี สองพันสาม และขึ้นสู่อันดับ เก้า ของโลกในปี สองพันสิบสอง ค่ะ ที่น่าสังเกตก็คือ Samsung ลงทุนกับการวิจัยและพัฒนาอย่างมาก เพื่อยกระดับให้เป็นบริษัทระดับโลกให้ได้ โดยทุกวันนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนพนักงาน Samsung ทำเรื่องวิจัยและพัฒนา ถือเป็นสัดส่วนที่สูงมากเมื่อเทียบกับบริษัทอื่นๆนะคะ และที่ Samsung d'light ในกรุงโซลนี้ก็มีการโชว์เทคโนโลยีล้ำสมัยมากมาย จุดไฮไลท์ที่ใครๆมักไม่พลาดก็คือโซน แอล อี ดี Lighting Drums ค่ะ
เมื่อเราเลือกสีที่บริเวณนี้นะคะ สีที่เราเลือกก็จะไปปรากฏที่ แอล อี ดี ข้างนี้ นี่ก็คือเทคโนโลยี แอล อี ดี ของ Samsung ค่ะ ซึ่งก็เป็นหลอด แอล อี ดี เดียวกันกับที่ใช้ในทีวี แอล อี ดี ของ Samsung นะคะ แต่ว่าอันนี้มีลูกเล่นนิดนึงค่ะ เมื่อเราเอามือไปสัมผัสเนี่ยนะคะ มันจะสามารถ detect ได้ว่ามือเราอยู่ตรงไหนแล้วไฟก็จะติดขึ้นมา แบบนี้ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีทีวีจอโค้งที่สามารถดูได้พร้อมกัน สอง คนในเครื่องเดียวที่มีวางขายแล้วในเกาหลีค่ะ
ทีวีนี้มีความพิเศษค่ะ เพราะว่าสามารถดูได้พร้อมกัน สอง ช่องนะคะ โดยการใส่แว่นค่ะ ต่างคนต่างใส่แว่นนะคะ แว่นหนึ่งก็จะเป็นช่องหนึ่ง อีกแว่นหนึ่งก็จะเป็นอีกช่องหนึ่ง ภาพแล้วก็เสียงแยกกันค่ะ ดูได้พร้อมๆกันแบบนี้เลยค่ะ
และที่เป็นสีสันที่เมื่อเข้ามาก็จะพบได้ทันทีก็คือ Virtual Delight Stage ที่ใช้เทคโนโลยี Augmented Reality ที่ผสานโลกจริงเข้ากับโลกเสมือน ซึ่งผู้ร่วมทริปของเราก็ได้ร่วมสนุกกับการถูกบอกรัก เป็นแดนเซอร์ หรือเป็นดาราหนังกันด้วยค่ะ ยังมีอีกหลายเทคโนโลยีที่น่าสนใจติดตามกันต่อในตอนหน้านะคะ
และกลับมาพบกันใหม่ทุกวันอังคารและวันพฤหัสกับ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สวัสดีค่ะ